พูดเองเขินเอง เบลล่าราณีกรี๊ดเลยเมื่อฟังคำตอบแอฟทักษอรกำลังมีความรัก ได้มาเยือนรายการสามแซ่บทั้งทีค่ะ เบลล่าราณีจึงขอหยิบฉากเด็ดจากละครพรหมลิขิตมาให้พิธีกรสาวอย่างแอฟทักษอรได้ลองสวมบทบาท โดยในอินสตาแกรมของโพลิพัทจัดให้ได้เผยคลิปตอนที่พุดตานปรับทุกข์กับคุณหญิงการะเกดในชะตาชีวิตที่คล้ายกัน นั่นก็คือถูกดึงจากโลกปัจจุบันมาอยู่ในอดีตเหมือนกันค่ะ ซึ่งในคลิปนี้วลีเด็ดที่พุดตานมาเจอกับคุณหญิงการะเกดได้ถามคุณหญิงการะเกดว่าคุณน้ามาอยู่ได้ยังไงเหรอคะในบ้านเมืองแบบนี้ผู้คนแบบนี้แอปซึ่งสวมบทบาทเป็นคุณหญิงการะเกดก็ได้ตอบว่าเพราะน้ามีความรักจ้าแต่ไม่รู้ว่า inner ตอบจากชีวิตจริงหรือเปล่าทำเอาสาวเบลล่ากรี๊ดลั่นเลยทีเดียวค่ะส่วนแอฟทักษอรพูดเองก็ออกอาการเขินเองซะอย่างนั้นโดยชาวเน็ตก็เข้ามาคอมเมนต์แซวแอฟทักษอรกันยกใหญ่อย่างคอมเมนต์ที่ว่าหรือเราต้องมีความรักถึงจะมีแรงบันดาลใจในการใช้ชีวิตเพิ่มขึ้นแบบแม่แอฟความรักของแม่เบ่งบานเหมือนสีชุดเลยนะคะเอ๊ะใครนะคนที่ทำให้แววตาของแม่สดใสได้ขนาดนี้อันนี้พี่แอฟพูดความจริงใช่ไหมคะชอบจังคนมีความรักเนี่ยมองไปทางไหนก็สดใสโดยเฉพาะสีชุด อย่าลืมกดไลค์กด ซับสไครบ์ และกระดิ่งแจ้งเตือนไว้จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันนะคะ